สวัสดีครับ มาพบกับผมโอม' แชลแนล อีกแล้วนะครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ป้ามาจุ่มนะครับป้ามาจุ่ม ต้นโน้มกิ่งโน้มต้นของผมนะครับ ที่ได้ทำคลิป คลิปแรกเลยนะครับ ที่ได้ทำลง YouTube ไปประมาณ เจ็ด เจ็ดเดือนแค่แปดเดือนเลยนะครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับ นี่ผมพอเก็บใบไปเรียกเดียวนะครับ ประมาณโลนึง โลเรื่อยๆได้เลย ผมพอเก็บไปเละเดียวนะครับ ใบมันจะเละรุ่งๆระกิดนะครับ อ่า นี่นะครับ ที่ก็ว่าใบ ใบเป็นเปลือต้นนมกิ่งใบไม่ใหญ่ใบเลื่องใบกลัดนะครับเละเละใบก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่คือกิ่งกระโดนมันนะครับ กิ่งกระโดนนะครับ กิ่งนี้มันจะสมบูรณ์กว่าเพื่อนนะครับ ตอนตอนเริ่มแตกมา นี่ผมได้ทำการหักหักยอดไปรอบตรงเดียวนะครับ ซึ่งมันแตกแตกไม่มากูนึง อ่านี่ปลามาชมนะครับ เป็ดเป็ดตีว่าเป็ดเดือนนะครับ หลังจากโน้มกิ่งโน้มต้นไป นี่ผมได้เก็บใบกันเลยก็ตกแต่งกิ่งนะครับ กิ่งที่มันออกมา ไม่สมบูรณ์นะครับ ไม่สมบูรณ์ตึงไม่ตึงแดด ผมได้ทำการตัดแต่งออกหมดนะครับเหลือแต่กิ่งที่สมบูรณ์ใบสมบูรณ์ไว้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับตึงกิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้คือกิ่งกิ่งปะข้างนะครับ นี่นะครับ อายุหกเดือนประมาณ ประมาณหกเดือนครับ นี่เก็บก็เก็บใบหมดแล้ว ดูความยาวนะครับ นี่ครับ มันจะเองเอ็นไปห้าเดทเข้ามันเองอัตโนมัติเลยครับ นี่นะครับ ใบช่วยมากับกิ่งเตียวมาเสียบนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ อ่าเห็นไหมครับ ใบมันปรับเลยครับ นี่นะครับ โน้มกิ่งโน้มต้นครับ ได้พ้นเกินขาด แต่ต้องอย่าฟื้นมันนะครับ เวลาโน้ม ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปถึงเมื่อเราโน้มครั้งแรกเราจีโน้มไม่กู กูไว้แบบนี้เลยถ้าต้นใหญ่เร็วมันมันโน้มยากนะครับ เมื่อแกก็ว่าไม้ ไอ้ไม้วนดัดหายไม้เกดัดยานะครับ นี่ก็ก็เหมือนกันกับต้นกระท่อมต้องค่อยๆโน้มนะครับ แต่ถ้าโน้มทีเดียวต้นมันจะมันจะจำมานะครับ ต้องค่อยๆโน้มลงมาเดือนหนึ่งสักคิดสักอุ้ยนะครับ นี่นะครับ แล้วมันก็จะออกแบบ มันก็จะได้พ้นแบบของผมนะครับใครแก แกชมคลิปผมคลิปเล็กนะครับแล้วก็พาไปทำตาม แล้วก็พาไปทำตามตอนนี้เขาก็น่าจะได้พ้นเหมือนกับของผมนะครับ นี่นะครับ ไปช่วยมาครับนี่ผมโปเก็บนะครับก็เก็บไปรูเรื่อยๆเด็กกระเดียว นี่นะครับ ลืมท้าย ลืมท้ายก่อนเก็บนะครับลืมท้ายก่อนเก็บไอ้จุ่ม นี่นะครับไปนะครับ อืม ไม่มีได้มาครับวันนี้พามาชมต้นโน้มกิ่งโน้มต้นของผมนะครับ ที่เป็นคลิปเบรก ที่ทำลง YouTube เลยนะครับเบรกต้นแกยังผิดกฎหมายนะครับ ครับขอบคุณทุกทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ